ผมก็เป็นสวนแรกนะครับที่ปลูกมะพร้าวก็มีบรรปลูกไป 2-3 เดือนแรกเนี่ยตอดใจเลยนะครับนอนหายท้องเลยครับลำบากอยู่นะแต่ก็ฝันฝ่าไปจนได้ขายได้เที่ยวแรกน้ำตาไหลเลยครับได้ตังค์มาเยอะครับ 400-500 แต่ร้องเลยดีใจครับดีใจสุดๆ ผมก้องครับไพฑูรย์แก้ววิเศษครับตอนนี้ก็ได้ทำสวนเกษตรมะพร้าวน้ำหอมอยู่ที่พัทลุงอำเภอเขาชัยสนนะครับได้ทำมาก็8 ปีแล้วนะครับตอนนี้มะพร้าวก็ได้ผลผลิตเก็บขายได้บ้าง อ๋อเมื่อก่อนครับผมก็ได้เป็นหัวหน้าเซลล์อยู่ที่หาดใหญ่นะครับเป็นหัวหน้าเซลล์ขายไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกทีวีพวกเครื่องเสียงตู้เย็นอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ทำไปสักพักหนึ่งก็ธุรกิจมันเริ่มไปไม่ไหวก็ค่อนข้างจะลำบากผู้คนไม่ค่อยจะมีเงินซื้อแล้วก็เศรษฐกิจมันก็แพงขึ้นข้าวของอะไรทุกอย่างมันก็แพงขึ้นทุกอย่างครับก็ลาออกนะครับมาทำสวนเกษตรแล้วก็ไปศึกษางานอยู่หลายที่อยู่เหมือนกันศึกษานู่นศึกษานี่ก็ไปหลายที่ดูแปลงมะพร้าวบ้างแล้วก็กลับมาโค่นยางออกแล้วก็ได้ขุดพื้นที่เรียบร้อยเสร็จก็ได้พันธุ์มะพร้าวมาปลูกก็ลองปลูกไป 2-3 เดือนแรกก็จะไม่ไหวเนาะอากาศเริ่มร้อนแรงไม่มีน้ำก็เลยต้องไปดึงน้ำมาจากแหล่งอื่นเป็นประมาณสัก 1-2 กิโลเมตรเพื่อเอามาลดมะพร้าวทำแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ประมาณได้สักปีหนึ่งก็เริ่มจะโอเค อ๋อที่นี่แหล่งมะพร้าวเนี่ย มันมีนะครับแต่มันมีไม่เยอะพื้นที่หนึ่งมีก็ประมาณไม่ถึง100 ต้นแต่ผมเนี่ยคิดแล้วก็ยางเนี่ยมันไปไม่ไหวแล้วก็เริ่มปลูกมะพร้าวก็ที่นี่เขาไม่มีคนปลูกครับผมก็เป็นสวนแรกนะครับที่ปลูกมะพร้าวก็ผลผลิตเริ่มมีแล้วก็มันเริ่มไปได้นะครับแล้วก็ทำมาเรื่อยๆต่อยอดมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ เรื่องเรียนรู้เนี่ยผมก็ดึงมาจาก Google บ้างแล้วก็ดูใน YouTube บ้างก็ไปดูแปลงจริงบ้างแถวภาคอีสานแถวนครปฐมแถวเพชรบุรีดูมาแล้วก็กลับมาปรับเปลี่ยนแล้วก็ลงมือทำจริงก็ทำเองปลูกเองเก็บเองขายเองรู้สึกว่าโอเคนะผ่าน ก็ตอนแรกก็มีบรรปลูกไป 2-3 เดือนแรกเนี่ยตอดใจเลยนะครับนอนหายท้องเลยครับเพราะมันกลัวมันจะไปไม่ไหวจริงๆเรื่องน้ำเนี่ยสำคัญที่สุดต่อใจบอกว่าไม่เอาแล้วครับยอมแต่อึดใจสู้อีกนิดนึงก็เลยผ่านมาถึงได้ทุกวันนี้ ก็ผู้คนแถวบ้านนะครับเราแพ้ไม่ได้ทำแล้วต้องสู้ไปรอดต้องให้ถึงฝัน ก็มีปัญหาเยอะนะครับมีทั้งด้วงมีทั้งแมลงกัดกินใบแล้วก็หลายๆอย่างมีหนอนมีอะไรก็ลำบากอยู่นะแต่ก็ฝันฝ่าไปจนได้ นับไปจากแต่วันที่ปลูกก็2 ปีครึ่งนะครับเกือบจะ3 ปี2 ปีประมาณ2 ปี8 เดือน9 เดือนเราก็เริ่มเก็บผลผลิตได้แล้วครับแต่มันไม่เยอะก็ได้ประมาณต้นละ 3-4 ลูก9 ปีที่3ครึ่งก็เยอะขึ้นเป็นตะลายขึ้น10 ลูก10 กว่าลูก รสชาติมะพร้าวน้ำหอมที่นี่ก็น้ำก็หอมจากก็ประมาณ 20% เนื้อหวาน หอมอร่อยมัน เยี่ยมครับดีมากสวนนี้น้ำหวานเนื้อนิ่ม ตอนนั้นผมก็ได้ลงมะพร้าวปลูกมะพร้าวไปใช่ไหมปลูกไปประมาณ5 เดือนผมก็ได้เลี้ยงปลาครับลงปลานิลไปประมาณ 20,000 ตัวเก็บจังหวะเลี้ยงปลาไปขายปลาไปเอาเงินมาหมุนเวียน ในสวนในซื้อค่าปุ๋ยค่ายาทุกอย่างครับจากปลานิลปลาดุกครับพวกปลาสวายอะไรพวกนี้เราก็ขายเก็บมา เอาเงินมาหมุนในสวนมะพร้าวได้ พืชผักก็มีผักบุ้งมีกล้วยมีสับปะรดมีทุกอย่างมีขนุนอะไรก็มีหมดนะมีเยอะเยอะมาก ลูกค้าตอนนั้นก็มาทำเพจนะมาทำเพจก็เยอะลูกค้าแถวบ้านก็เยอะก็สอบถามจากปากคนบ้างไปหาเองบ้างติดต่อมาทางเพจบ้างทางเบอร์โทรศัพท์บ้างอะไรประมาณนี้ รู้สึกวันนั้นที่เก็บมะพร้าวได้ขายได้เที่ยวแรกน้ำตาไหลเลยครับร้องดีใจมากได้ตังค์มาเยอะครับ400-500แต่ร้องเลยดีใจครับดีใจสุดๆก็ลูกละ10 บาทครับต้นหนึ่งก็เดือนหนึ่งเราตัดได้2 ตะไลนะตะไลละประมาณ15 ลูกถึง20 ลูกก็ลูกละ10 บาท15 กิโลก็150 150ก็เดือนหนึ่งต้นหนึ่ง2 ตะไลก็เยอะอยู่ ตอนนั้นผมลงมะพร้าวไปน้ำหอมไปตอนนั้น300 ต้นก็ได้มาจากนครปฐมเนาะพันธุ์มันก็เอามาปลูกไปได้1 ปีแล้วก็ลงมะพร้าวน้ำหวานอีก400 ต้นเป็น700 ต้นนะน้ำมะพร้าวน้ำหวานก็ได้มาจากเพชรบุรีเป็นต้นเม่นมาจากที่นู่นเพราะที่นี่มะพร้าวน้ำหวานเนี่ยไม่มีเลยมีสวนผมสวนเดียวที่เริ่มปลูกแล้วพอปลูกเสร็จแล้วก็ตลาดต้องการเยอะเพราะน้ำมันหวานเหมือนจะพาไปทำไอติมหรือว่า มะพร้าวอ่อนน้ำปลามะพร้าวโอเคครับสุดยอดลูกค้าต้องการเยอะ หลังจากปลูกมะพร้าวก็ผมก็ต่อยอดเนี่ย เป็นปลูกเชิงผักเศรษฐกิจแล้วก็พวกหมากเวียดหมากตูดแหลมอะไรพวกนี้เป็นสินค้าส่งออกไปในข้างหน้าอนาคตข้างหน้าเนี่ยเป็นสินค้าส่งต่างประเทศเขามันไปทำพวกขนมอบกรอบหรือว่าป๊อปคอร์นอะไรประมาณนี้ครับ ก็เก็บไปได้เรื่อยๆนะครับเก็บไปได้จน มะพร้าวอายุ50 ปีเลยทีเดียวนะครับเก็บได้ทุกเดือนครับเก็บได้ทุกเดือน มีครับมีแรงบันดาลใจของผมก็มาจากครอบครัวผมเองครับมาจากพ่อแม่พี่น้องช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันสร้างสรรค์ได้มีสวนแห่งนี้ขึ้นมาทุกคนช่วยกันคิดหมดมาทำแล้วทุกคนก็ช่วยกันและผมก็ดูแลในส่วนนี้ด้วย ใช่ครับใช่ครับที่นี่ผมก็เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยครับผมเป็นเกษตรยุคใหม่เนาะแล้วก็มีน้องๆพี่ๆแล้วก็คนที่กำลังเกษียณอยู่ก็มาศึกษาเยอะก็ถามผมว่าเริ่มต้นทำการยังไง ทำยังไงก็ให้ได้เกิดมาแบบนี้ให้สวนได้แบบนี้ใหญ่ๆแล้วดูแลยังไงผมก็บอกได้เลยคำเดียวว่ามันไม่ยากหรอกครับมันก็ง่ายๆปลดเกษียณมาหรือว่าเด็กรุ่นใหม่จะทำก็คิดง่ายๆไปดูงานมาดูทุกที่ศึกษาใน YouTube บ้างใน Google บ้างก็ถามคนที่ปลูกอยู่เลี้ยวบ้างว่า ทำยังไงขุดยังไงแหล่งน้ำกี่เปอร์เซ็นต์พื้นที่ว่างกี่เปอร์เซ็นต์พื้นที่ปลูกมะพร้าวกี่เปอร์เซ็นต์ก็ทำไปแต่คนกำลังที่จะออกงานนะครับปลดเกษียณมาก็จะทำได้นะครับแต่ต้องไปปรึกษา ศึกษาเรื่อง เกษตรให้ดีก่อนแล้วก็มาลงทุนทำทีละนิดนะครับไม่ต้องทำเยอะปลูกแค่ 50-60 ต้นก็ทำไปเรื่อยๆแหล่งน้ำต้องมีนะครับปลาต้องมีทุกอย่างต้องครบวงจร อ๋อครับไปติดตามเลยครับที่หน้าเพจกับสวนนาไร่ใกล้ชิดบุญนะครับตำบลเขาใจสนอำเภอเขาสนจังหวัดพัทลุงครับเบอร์ก็099นะครับ356 2221ครับกล้องครับโทรได้ตลอด24ชั่วโมงศึกษาได้ ถามได้โมได้ทุกอย่างครับ
ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะครับคลิปความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรเรายังมีเยอะแยะมากมายเลยสามารถกดตามได้เลยนะครับตอนนี้เลยนะฮะแน่นอนครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกแพลตฟอร์มของเกษตรสัญจรด้วยนะครับแล้วก็ไม่พลาดอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับเราจะตามไปถึงหน้าจอมือถือของทุกคนเลยครับ